ในส่วนของหลังจากที่มีมวลน้ำก้อนใหญ่ผ่านมาในส่วนภาคเหนือครับฟื้นคืนชีพน้ำตกห้วยตาดนะครับที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งเป็นความหวังของชาวบ้านพลิกผืนป่าให้อุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งครับ ไปดูภาพบรรยากาศเนี่ยครับนี่คือน้ำตกห้วยตาดนะครับแฝงตัวอยู่ที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์หลังจากที่มีฝนตกหนักตั้งแต่ห้วงวันที่ 20-21 ที่ผ่านมานี่แหละครับในหลายจังหวัดเอง พื้นที่อุตรดิตถ์ สถานการณ์เข้าสู่สภาวะปกติเลยละครับโดยเฉพาะที่ตำบลแม่พูนอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ก็จะได้พบกับน้ำตกที่สาดสายลงมาเนี่ยหลังจากเหือดแห้งไปกว่า 10 ปี กลับมาให้เห็นน้ำอีกครั้ง ทางด้านของสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่พูนครับให้ข้อมูลว่าแม่พูนเองเนี่ยคือต้นกำเนิดทุเรียนหลงหลินลับแลนับเป็นการรอคอยของชาวสวนลับแลมานานกว่า 14 ปี หลังจากดินโคลนถล่มนะครับในห้วงปี 49 ที่ผ่านมา น้ำตกห้วยตาดนะครับหินโบราณเคยเป็นน้ำตกที่สวยงามและมีน้ำไหลตลอดทั้งปีหล่อเลี้ยงนะครับผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยเป็นระยะเวลานานโดยเฉพาะผลผลิตทางด้านทุเรียนนั่นเอง
ค่ะ อืม
แต่ในปีนี้ครับฝนตกต่อเนื่องทำให้น้ำตกดังกล่าวเนี่ยกลับมามีน้ำอีกครั้งหนึ่งจึงได้แจ้งไปยังชาวบ้านและพื้นที่ใกล้เคียงครับว่าน้ำตกแห่งนี้ หลังจากนี้ไปต้องช่วยร่วมด้วยช่วยกันดูแลรักษาให้น้ำเนี่ยยังคงไหลและก็ไม่ขาดหายไปเหมือน10 ปีที่ผ่านมานั่นเองแหละครับนั่นก็เป็นข้อดี
ค่ะก็ นะนับต้องบอกว่านับเป็นในรอบ10 ปี
ครับ
ที่กลับมาฟื้นฟูป่าฟื้นฟูต้นน้ำต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งต้นน้ำที่สำคัญในพื้นที่ด้วยนะคะคุณคะ
ครับ
โอ้ขอแสดงความยินดีกับชาวอำเภอลับแลด้วยนะคะที่ได้ต้นน้ำกลับมาเนาะ
เหตุ